เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
เสาร์อาทิตย์ที่เป็นพิเศษนะครับในช่วงเวลาเพลงสตริงย้อนยุคนะครับแล้วก็เรื่องราวดีๆของบุคคลต้นแบบนะฮะที่บุคคลต้นแบบท่านนี้ให้เกียรติลูกทุ่งมหานครอย่างมากในการ เรียนรู้ชีวิตนะครับนะฮะให้กับชาวลูกทุ่งมหานครที่ออกอากาศผ่านเครือข่าย MCOT Radio Network ทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้อยู่ในสายพร้อมพูดคุยกับเราแล้วสวัสดีครับคุณณัฐพล
สวัสดีครับ
คุณณัฐพลนะครับคุณณัฐพลครับผมเรียกสั้นๆว่าคุณณัฐเนาะ
ใช่ครับ
นะครับนะฮะเป็นเจ้าของร้านอาหารเวียดนามอิ่มเอิบ ฟู้ดกู๊ด
แหนมเนือง ใช่ครับอิ่มเอิบแหนมเนืองใช่ครับ
แหนมเนือง นะครับอยู่แถวไหนครับร้านเนี้ย
อยู่มีทั้งหมดสองสาขาครับมีที่ทุ่งครุประชาอุทิศแล้วก็ ท่าข้ามบางขุนเทียน ครับผม
สองสาขาเนาะแต่อยู่จากฝั่งประชาอุทิศแถวท่าข้ามแถวพระรามสองเนาะ แล้วก็ประชาอุทิศเอ๊ะแถวนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ทุ่งครุ
แถวนั้นเนี่ย คนไทยเชื้อสายมุสลิม เยอะเลยเนาะ
ถ้าเป็นประชาอุทิศก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ทำ เออทำไมถึงเลือกไปเปิดที่นั่นน่ะ
จริงๆแล้วคือพอดีเมื่อก่อนนี้ก็ทำงานออฟฟิศอยู่แถวสาทร แต่พอดีมาซื้อบ้านกะว่าจะเดินทางใกล้ๆสาทรอะไรเงี้ยครับก็เลยมาได้แถวนี้
ครับ อ๋อ อืมแล้วเรียนไปทางด้านไหนอะครับคุณ นัท
จบ graphic design ครับ
ทำ graphic design แล้วอยู่ดีๆ
ครับ
โอ้โหเบนเข็มเลยมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอครับงาน graphic design เนี่ย
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะมีธุรกิจอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เนาะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
Comfort zone ตรงเนี้ยมันเริ่มนานไหมครับในขณะที่คนอื่นเป็นพนักงานออฟฟิศใน office time ได้ออกแบบอะไรอะทำ AI ทำอะไรต่างๆเนาะนะครับ graphic design แล้วเรากระโจนออกมาเลย
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับกับการทำอาหารเวียดนามทำไมถึงต้องเป็นอาหารเวียดนามครับ
จริงๆต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ได้ว่าอยู่ๆเราอยากจะมาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นแค่เรื่องง่ายๆก็คือพอดีว่า ตัวผมมาเกิดที่จังหวัดอุดรแล้วทีนี้
อำเภอเมืองใช่ไหมครับ
มาทำงานอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับแล้วก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ย ญาติที่เขามาจากอุดรเขาก็เอาซื้อขนมปัง ขนมปังเหมือนขนมปังไข่กระทะครับ
อ่าอ่าอ่า
ที่แถบภาคอีสานเขาก็จะนิยมกินกันเอามาฝาก
ครับ อืม
พอเรากินแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆรสชาติอาหารเก่าๆที่เราเคยทานตอนเด็กๆเราก็เลยคุยกันกับแฟนว่าแบบเนี่ยน่าจะเอามาขายที่กรุงเทพเนาะเพราะว่ามันไม่มีแบบไม่มีคนขาย
ครับ อืม
แล้วเราก็อยากกินด้วยเราก็จะได้กินแบบ กินได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นคือยังทำงานออฟฟิศอยู่
อืม
แล้วก็คิดว่าแบบคงจะทำแค่เสาร์อาทิตย์ทำแบบ
ครับ
รถเข็นขายหน้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รถเข็นเลย
ใช่ครับตอนนั้นคือคิดแค่นั้นจริงๆครับ
ออกมาเลยนะครับ
ยังไม่ได้ออกครับตอนนั้นกะว่าแค่จะทำเป็นงานอดิเรกเสาร์อาทิตย์
อาชีพเสริมว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
นะครับ
เพราะก็ยังทำงานประจำอยู่
แล้ว หลังจากนั้นน่ะพอ คิดกับแฟนแล้วออกมาเรียบร้อยแล้วใช้เวลาประมาณเห็นบอกว่า6 เดือนเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือเราเริ่มขายไปสักพักหนึ่งอ่ะคือ feedback ลูกค้าก็ ค่อนข้างดีมากจนลูกค้าหลายคนก็ถามว่า ขายขนมปังยวนไม่มีอาหารยวนด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออก๋วยจั๊บญวนไม่มี
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าแบบใช่ใช่ก๋วยจั๊บยวนไม่มีไข่กระทะเหรอมีแต่ขนมปังเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเปิดร้านซะเลย
เราก็เลยแบบค่อยๆเริ่มใช่ครับก็ค่อยๆเริ่มแบบเปิดร้านเล็กๆมี5 โต๊ะ
เอาเงินมาจากไหน
ก็จริงๆใช้ทุนน้อยมากครับเพราะว่าตอนแรกเราเปิดร้านเล็กๆจริงๆ ใช้เงินเก็บที่เรามีอยู่แค่ประมาณ
ไม่ได้ห้องแอร์ใช่ไหมสมัยก่อนตอนน่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
เออ
ไม่เลยครับ เป็นโต๊ะแบบ
นะครับ
open air เล็ก
เออนะครับนะฮะค่อยๆเริ่มนะฮะจากจุดเล็กๆเลยนะครับแล้ว ปัจจุบันเนี่ยมีสองสาขาแล้วนะครับมันเป็นยังไงบ้าง
ๆใช่ครับ
feedback
ก็คือจากวันที่เราเริ่มต้นจนถึงตอนนี้คือมุมมองวิธีคิดมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นจาก อยากทำร้านเล็กๆเป็นงานอดิเรก แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่า เป็นร้านประจำร้านหลักของคนในพื้นที่ในชุมชนที่อาศัยอยู่แถวนี้
เออแถวทุ่งครุแถวประชาอุทิศแถวท่าข้าม
ที่เขารู้สึกว่าแบบใช่ที่เขารู้สึกว่าแบบ ใช่ครับคือแบบว่า
อืม
ใครไปใครมาหรือญาติพี่น้องมาอยากจะกินอะไรแถวนี้ก็จะนึกถึงเราเป็นอันดับแรกเลย
อุปสรรคมีบ้างไหมอะครับเรื่องของพนักงานในร้านเรื่องของ อะไรต่างๆเรื่องการอะไรต่างสถานที่
อ๋อ
location มีบ้างไหมครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของร้านอาหารทุกทุกร้านอยู่แล้วที่จะต้องเจอ
อืมจุกจิกเนาะ
ก็จะมีทั้งเรื่องใช่ครับก็มีทั้งเรื่องพนักงานเรื่อง วัตถุดิบสินค้าเรื่อง พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ว่าลูกค้ามาใช้บริการบางทีพอลูกค้าเยอะ ก็มีปัญหาลูกค้าน้อยก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเจออะไรบ้าง
ช่วงโควิดที่ผ่านมาจริงๆมันก็เป็นการพิสูจน์ความอดทนของเราด้วยเหมือนกัน
ใช่
คือในช่วงโควิด หลายหลายคนก็มักจะคิดว่าแบบว่า คือฉันไม่รอดแน่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเรากลับคิดตรงกันข้ามครับเราคิดว่า ช่วงโควิดอ่ะมันเป็นช่วงที่เราต้องกลับมาคิดว่าจริงๆแล้ว ถ้าโควิดหมด เราจะอยู่ เราจะกลับมาเป็นยังไงครับ
อืม เช่นเดียวกับร้านอาหาร
คือเราไม่ได้มองว่าตอนนี้เราเดือดร้อนอะไรใช่ครับ
ร้านอาหารต่างๆเนาะที่ประสบกับปัญหาต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์บ้าง food delivery บ้างนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าโควิดนี้มันจะหมดไปเมื่อไหร่เนาะนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
นะ
ใช่ครับ
อ่ะนะฮะแล้ว ถ้าเผื่อว่าชาวลูกทุ่งมหานครอยากจะ เป็นอย่างคุณนัทบ้างนะครับอยากจะออกจาก comfort zone อยากจะเบื่อละเป็นพนักงานประจำนะฮะอยู่ออฟฟิศทำงาน9โมงเลิก5โมงเย็นอยากจะขอคำปรึกษาแบบส่วนตัวส่วนตัวคุณนัทยินดีที่ได้พร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ
เขายินดีครับได้เลย
นะครับบอกเบอร์ออกอากาศได้ไหมครับคุณนัท
ได้ครับได้ครับ
เบอร์อะไรครับ
084ครับ
ครับ
638ครับ
ครับ
5665ครับ
084-638-5665นะครับนะฮะ
ครับ
หรือใครอยากจะไปลองริมชิมอาหารเวียดนาม เอาอร่อยนะครับอยู่แถวนู่นเลยพระราม2นะครับแถวท่าข้ามนะครับสองสาขาประชาอุทิศเนี่ยก็ไปลองริมชิมรสได้อิ่มเอิบนะครับฟู้ดกู๊ดนะครับเป็นร้านอาหารเวียดนามนะฮะสูตรแบบอุดรแท้ๆเลยไม่ต้อง ขับรถหรือนั่งเครื่องไปที่อุดรเลยนะครับ
ครับ
นะ อ่ะวันนี้นะฮะอย่าเพิ่งวางสายนะคุณนัทนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีมุมมองจากน้าแอ๊ด
ได้
คาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับนะฮะมีมุมมองดีๆนะครับเผื่อว่านะจะมีมุมมองในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับนะฮะมาฝากชาวลูกทุ่งมหานครด้วยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าแอดครับ
สวัสดีพี่ปุ้มครับพี่ปุ้มคุณนัทครับ
น้าแอดครับ โอ้โหจาก
ครับ
graphic designer คนหนึ่งครับนะฮะที่ออกมาจากแบบพนักงานออฟฟิศไม่ต้องทำงาน9โมงเลิก5โมงเย็นนะฮะ แล้วก็อยู่แถวสาทรแล้วไปเปิดแถวทุ่งครุแถวประชาอุทิศด้วยนะฮะจากจุดเล็กๆที่แบบ เฮ้ย เราคนอุดรนะ เราอยากกินอาหารแบบเนี้ยจากอุดรอะไรเงี้ยในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ นายแอดมีมุมมองยังไงบ้างครับนายแอด
เดี๋ยวผมเล่าย้อนไปนิดได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้
คือสูตรที่คุณนัทได้มาเนี่ยก็เป็นสูตรของ แดงแหนมเนืองแล้วก็วีทีแหนมเนือง ซึ่งคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาจาก
อ๋อ
มาจากเวียดนามเลยแล้วคุณแม่ก็มาหาบ
ครับ
แหนมเนืองขาย
อืม
จากหาบขายในที่สุดก็ มาเปิดเป็นร้านตอนนั้นผมก็เพิ่งไปรู้จักท่านพอดี
ครับ
ครับแล้วผมก็ได้เขียนเพลงให้ท่าน แล้วก็ ร้านแดงแหนมเนืองเนี่ยที่อยู่ที่หนองคายเนี่ยเป็น original
ครับ ครับ
นะครับน้องชายของพี่แดง พี่แดงแกเสียไปแล้วน้องชายชื่อนัทเหมือนกัน
อ่า
ครับ เขาก็ทำต่อแล้วก็ทำได้ดีมากอันนี้พี่ชายของ นัทเนี่ยชื่อพี่ทองเขาก็มาเปิดวีทีแหนมเนืองที่อุดรนะครับ แล้วตอนนี้ที่ขอนแก่นนัทเขาก็ไปเปิด ที่ขอนแก่นเหมือนกันเนี่ย
ครับ
นี่คือที่มาของ แหนมเนืองที่ดังที่สุดในประเทศไทย
อ่า
การที่น้องนัทเนี่ย ได้ไปเอาสูตรนี้มาแล้วก็มาปรับปรุงหาสูตรของตัวเองได้นี่ก็ถือว่า มาถูกทางแล้วเพราะว่าแดงแหนมเนืองนี่ขายดีมาก
ครับเขามีของฝากของที่ระลึกอยู่หน้าร้านด้วยโอ้โหใครไปหนองคายนี่ต้องไปนั่งทานอ่ะเนาะ
ที่หนองคาย โอ้ยขายดีครับแล้ว 70% ครับ 70% นี่ซื้อกลับนะ
ครับ
ส่งแต่ว่านั่งในร้านนี่แค่ 30% เอง
ครับ
ครับ
คุณ
พี่จิ้งเคยไปไหม
เคยไป แล้วผมก็ต้องไปซื้อฝากอ่ะหมูยออย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
ทุกคนถ้าไปจะต้องไปที่นั่นนะ ครับ
เอ้าเยอะแยะเลยอ่ะนะฮะมันมีอะไรให้เดินไปอะครับ
แล้วก็ นัดเนี่ยเขาก็ไปให้เกษตรกรปลูก ผัก ที่จะมากินเป็นเครื่องเคียงของแหนมเนืองเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเพราะฉะนั้นของผักของเขาเนี่ยจะสดมากไม่ว่าจะเป็นชะมวงไม่ว่าจะเป็นผักกาดหรืออะไรเนี่ยเขาจะสดมาก
ครับ โอ้
ครับอันนี้ก็
ปลอดสารด้วย
อยากจะฝาก น้องนัทไปด้วยว่าเราต้องหาแหล่งผักสดๆที่สะอาดแล้วก็มีใบที่สวย มันถึงน่ากินตรงนี้นะ
เออนะฮะ อ้าวคุณนัทได้ฟังนะแอดแล้วเป็นยังไงบ้างครับผู้อย่างรู้จริงๆเรื่องประวัติความเป็นมา
ไม่
ขอบคุณน้าแอดมากเลย
ที่รู้เพราะว่าอะไรไหม
ฮะ
เพราะว่า เขาให้ผมแต่งเพลง นะผมแต่งเพลงประกอบประวัติของแม่ ของพ่อเนี่ย
ครับ
เลยที่มาครับ
คุณนัทยังอยู่ในสายไหมครับคุณนัท
อยู่ครับผม
เออคุณนัทได้ยินเรื่องราวที่น้าแอด นำเสนอไหมครับว่าเอ๊ะ
ครับ
เรื่องราวของที่คุณนัทมาปรับสูตรจากวิธีจากร้านแดงเนี่ยมาปรับเป็นสูตรของตัวเองเนี่ยนะฮะแล้วก็มาเป็นสูตรของตัวเองเนี่ยมันมีที่มายังไงบ้างนะครับ Original Version นะครับนะฮะ
ก็เป็น ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ ถ้าพูดถึงจริงๆนะครับ มันก็ ไม่ยาก แต่ว่า ต้องการปริมาณความสะอาด
ครับ
ครับ ครับ เพราะคนเวลาไปทานแหนมเนืองเขาจะคิดอย่างเดียวเรื่อง healthy เรื่องผัก
ครับ เออ
เพราะว่ามัน original มาจากเวียดนามคนเวียดนามหุ่นดีก็เพราะอะไรเขากินผักเยอะ
ไม่มีคนอ้วนเลยนะแอด
ครับเขากินเยอะ
ผมไปฮานอยผมไปโฮจิมินห์มาผมไป ฟูก๊วกผมไปอะไรมายาจงยาจางไม่เห็นคนอ้วนเลยเนาะ
ใช่ครับเนี่ย
เออ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนเวียดนามเขาไม่มีคนอ้วนเลยอ่ะไม่เหมือนบ้านเราเลยเนาะ
บ้านเราตอนนี้ ไอ้ไม่ว่าจะ KFC ไม่ว่าจะอะไรรู้มัน มีแต่ของ
ทั้งมันทั้งหวานทั้งอะไรโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ กินพวกชานมพวกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหก็อ้วน
เออนะครับนะฮะคุณนัท
ครับ
มีอะไรจะคุยกับน้าแอดไหมครับนะฮะ คุยกับ
ก็
expert ที่ทางด้านอาหารเวียดนามโดยตรง
อ๋อต้องขอบคุณนายแอดด้วยครับที่แนะนำเรื่องผักก็เดี๋ยวเราจะเอาไปหา ผู้ผลิตที่มีคุณภาพจริงๆ
หากลุ่มเกษตรกร
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องลองไปทำบ้าง
ดีครับอันเนี้ย
ครับ
เนาะแล้ว
เพราะว่ามันต้องใช้จำนวนเยอะถ้าเกิดว่าเราเปิดหลายสาขาเนี่ย
ใช่
ใช้จำนวนเยอะ
ครับ
ครับ
นะแหล่งผักแหล่งอะไรอยากจะแนะนำนะฮะก็โทรหาคุณนัทได้เลยนะครับใครที่มีแหล่งปลูกนะครับนะฮะ ผักนะฮะที่รับประทานกับแหนมเนืองเนี่ยนะครับ084 638 5665ครับ038 6เอาขออภัย084 638 5665นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณนัทมากให้เกียรติลูกทุ่งมหานครนะครับมา
ครับ
ให้มา เรียนรู้นะฮะเรื่องราวของการจากเป็น graphic designer นะครับแล้วก็ออกมานะครับทำอาหาร ร้านอาหารเวียดนามถึง2สาขาแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากขอบคุณน้าแอดด้วยครับ
คุณนัทขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ขอบพระคุณน้าแอ๊ด คาราบาวนะครับ
ครับพี่ซิ่งครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะฮะน้าแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับนะฮะ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ